สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอลลี่ในช่อง lilielly อีกแล้วนะคะ ซึ่งก็กลับมาพบกับรายการ Ellie Talk Fashion อีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่สองแล้ว อุ้ยเสียง คือตอนแรกตั้งใจจะทำเอาของที่ช็อปจากช่วง สิบสอง สิบสอง กับ หนึ่ง หนึ่ง มานะคะ แต่ว่ามันมันมีบางอันอะที่แบบว่าเหมือนช็อปนานแล้วก็ลืมอะเออ ก็เลยแบบอ่ะขอข้ามไปละกันมาเป็นแบบอัปเดตเทรนด์แฟชั่นกันหน่อยช่วงแบบอ่ะสองพันสิบสอง สองพันยี่สิบสอง สองพันสิบสอง อะไรวะ แฟชั่นช่วง สองพันยี่สิบสอง นะคะ Spring Summer นี้มีเทรนด์อะไรอัปเดตใหม่ๆบ้าง ก็อยากจะเมาท์มอยกันมากเลยนะ เพราะว่าแบบดูจากแฟชั่นโชว์ Spring Summer ที่ผ่านมา มีเทรนด์อัปเดตใหม่เยอะมาก รวมถึงเมื่อปลายปีกับต้นปีเนอะ ด้วยความที่แบบคนมันก็อัดอั้นนะเนอะ แบบได้ฉีดวัคซีนได้ใช้ชีวิตกันแล้วอะคนก็ออกมาแต่งตัวกันเยอะมาก ทำให้ได้มีอ่ะแฟชั่นอัปเดตเทรนด์กันเยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทรนด์อะไรใหม่ๆกันบ้างที่มาอัปเดตกันค่ะต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแบบเทรนด์ที่เรามาอัปเดตเนี้ยเราอ้างอิงจากนิตยสารแฟชั่นดังๆละกัน ซึ่งที่เราไปค้นคว้ามานะคะ รวมถึงเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่ออกมาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆกัน มาเล่าต่อละกัน ต้องเรียกว่ามาเล่าต่อให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะแล้วก็ถ้าทุกคนมีเทรนด์แฟชั่นอะไรอัปเดตก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนอะ เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ ว่าแบบเอ้ยเทรนด์นี้มันกำลังมานะ เอ้ยเทรนด์นี้เป็นแบบนี้นะ ก็คอมเมนต์อัปเดตไปด้วยกันละกัน ถือว่าเป็นให้ความรู้ผู้ชมท่านอื่นด้วยละกันนะคะเว็บไซต์ส่วนใหญ่ที่เราเข้าไปค้นคว้าอัปเดตมาก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนิตยสารดังๆอย่างเช่น Vogue Vogue Thailand หรือว่าแบบ Vogue International อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่านิตยสาร Elle หรือว่าเว็บแฟชั่นดังๆต่างๆนะคะ ที่เขามาอัปเดตเทรนด์กัน ซึ่งเราจะอ้างอิงจาก Vogue ซะส่วนใหญ่ละกันนะ ก็มาดูกันว่าแฟชั่นที่ Vogue เนี่ยอัปเดตมามีอะไรกันบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่แพนโทนสีปีนี้กันเลยดีกว่า แพนโทนสีปีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีม่วง Very Peri ค่ะ สีม่วง Very Peri มันเป็นยังไง ก็มันจะเกิดจากอ่ะสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันนะคะ ก็จะเป็นม่วงค่อนไปในทางโทนสีน้ำเงินนะคะ ก็จะได้เป็นสีประมาณนี้ ก่อนที่เราจะไปเล่าถึงเทรนด์แฟชั่นแบบจริงๆจังๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจาก street fashion ที่เราเห็นนะคะ ที่แบบช่างภาพหลายๆที่นะคะ หลายๆสำนักถ่ายมารวมถึง แฟชั่นโชว์ Spring Summer สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่า วาย ทู เค Fashion มันกลับมาอีกแล้วทุกคน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ วาย ทู เค Fashion มันคืออะไร เดี๋ยวแอลลี่จะบอกนะคะว่า วาย ทู เค Fashion คืออะไร วาย ทู เค Fashion นะคะ มันก็เรียกง่ายๆอะว่าเป็นแฟชั่นยุค เก้าสิบ แหละ เออ คือมันเป็นช่วงยุคแบบอาจจะแบบไปปลาย เก้าสิบ หน่อยจนถึงช่วงช่วงต้นปี สองพัน นะคะ ก็ gap ระหว่างนั้นอะถ้าใครคิดไม่ออกว่า เอ๊ะ วาย ทู เค Fashion มันจะประมาณไหนนะ มันก็คือยุค Britney Spears ทุกคน Britney Spears ช่วงแบบ Baby One More Time หรือว่าแบบ Oops I Did It Again นะคะ ก็เป็นแฟชั่นประมาณนั้นเนอะ ก็จะมีความแบบขาม้าหรือว่าแบบเสื้อ crop รัดรัดพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนั้น หรือถ้าใครยังคิดไม่ออกอีก ก็จะเป็นแบบใครเคยได้ดูนี่มาหนังเรื่องไอเนี่ย Mean Girl อ่ะ เออ มันจะเป็นแฟชั่นแบบประมาณนั้นแหละทุกคนก็จะมีความแบบชมพูชมพู mini skirt นะคะ หรือว่ากางเกงเอวต่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ วาย ทู เค Fashion นั้นก็ค่อนข้างจะเป็นแบบแฟชั่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เพราะมันเหมือนอยู่ในช่วงที่แบบ millennial นะเนอะเออ มันกำลังจะแบบยุคที่เปลี่ยนผ่านนะคะ จากมือถือแบบกอกแกกอะ <laughs> เขาเรียกว่าโนเกียอะไรอย่างเงี้ยไปเป็นช่วงที่แบบกำลังจะแบบช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอะมีอินเทอร์เน็ตใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแบบเด็กยุค เก้าสิบนะเนอะทุกถ้าใครเกิดช่วงนั้นก็จะรู้ดีว่าอะไรประมาณไหนนะคะ แต่ว่าถ้าให้ละเอียดเลยเนี่ย ก็นึกถึงเสื้อ crop top แบบพอดีตัว หรือไม่ก็แบบอะไร crop top นะคะ ที่แบบสกรีนลายใหญ่ๆนะคะ กางเกงกระโปรงเอวต่ำกระโปรงยีน mini skirt อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็โทนสีส่วนใหญ่ก็เท่าที่เห็นนะ ก็จะเป็นแบบเน้นไปทางโทนชมพูหรือว่าโทนสีฉูดฉาดอย่างพวกแบบ vivid หรือว่าแบบพวกแบบเรืองแสงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เครื่องประดับหรือว่าชุดซะส่วนใหญ่ก็จะมีความแบบวิบวับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ glit มีความ glitter มีความหนังอะไรอย่างเงี้ย อย่างเหมือนชุด Britney Spears ใน Oops I I Did It Again นะคะ ในชุดที่แบบเป็นหนังที่แบบรัดรัดทับตัวอะไรบางอย่างนะเออ ก็จะประมาณนั้นนะคะมาที่เทรนด์แรกกันเลยดีกว่า ก็เทรนด์แรกนะคะก็คืออย่างที่บอกนะว่าแบบ วาย ทู เค Fashion มันกลับมา ซึ่งเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ วาย ทู เค Fashion คืออะไร มันก็คือกางเกงกระโปรงเอวต่ำทุกคน ซึ่งปีนี้นะคะ กระโปรงเอวต่ำอ่ะมันมาแรงมาก ไม่ว่าจะเป็น Miu Miu Prada หรือแม้แต่ Chanel นะคะ Loewe หรือแม้แต่ Bottega Veneta ต่างก็แบบออกแฟชั่นกระโปรงเอวต่ำมาทางนั้นเลยนะคะ มาที่เทรนด์ที่สองกันนะคะ ก็เทรนด์ที่สองคือ Motorcycle Diaries นะคะ ก็ มันคืออะไร มันก็คือแฟชั่น biker ทุกคน ให้ทุกคนคิดถึงแบบพวกหนังแบบใส่ใส่แจ็คเก็ตหนังเนอะช่วงยุค เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความเท่ความแนวแบบโทน mood เก้าสิบ นะคะ อย่างเช่น Balenciaga นะคะ หรือ Miu Miu หรือแม้แต่ Alexander McQueen นะคะ ก็ออกแฟชั่นโทนนี้มาเหมือนกันค่ะ มากันที่เทรนด์ที่ สาม กันบ้างนะคะ ก็คือโทนสีนั่นเอง ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ จะไม่ใช่โทนพาสเทลอีกต่อไปทุกคน Spring Summer ปีนี้นะคะ จะมาในโทนแบบสีสดใสนะคะ สีสันฉูดฉาดโทน vivid อย่างเช่นอะไรประมาณนี้ เออ ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์มากเลยมันออกมาเป็นแบบสีโทนฉูดฉาดแบบนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าแฟชั่น วาย ทู เค อ่ะมันกลับมาทุกคนแฟชั่นยุค เก้าสิบ น่ะ ซึ่งในยุคนั้นนะอย่างที่บอกไปแบบตอนต้นแล้วนะคะ ว่าแบบเขาจะเน้นสีฉูดฉาดอะไรแบบนี้ เออ ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์ก็ออกสีแฟชั่นสีฉูดฉาดเหมือนกัน อย่างเช่นเอ่อ Versace หรือ Valentino นะคะหรือแม้แต่ Gucci หรือ Comme des Garçons ก็เหมือนกันทุกคนออกสีมาแบบฉูดฉาดสดใสสมเป็นแบบ Spring Summer ปีนี้มากนะคะ อยากจะบอกว่าสีพวกสีสันสดใสนะคะ มัน mix กับหลายอย่างได้เยอะมากๆเลย ด้วยความที่แบบโทนสีฉูดฉาดสี vivid เงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นโทนแม่สีเนอะ ซึ่งแม่สีอะมัน mix กับอะไรได้เยอะมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนไปลอง mix กันดู มากันที่เทรนด์ต่อไปนะคะ เทรนด์ต่อมามันคือ drama at the back โบเขียนนี้จริงๆทุกคน drama at the back ตอนแรกก็แบบงงเฮ้ย drama at the back มันคืออะไรวะ มีความ dramatic อะไรขนาดนั้นเลยเหรอชุดอะไรอย่างเงี้ย แต่จากที่ดูแบบแฟชั่นโชว์ของหลาย ๆ แบรนด์นะคะ คือหลาย ๆ ชุดเลยมันจะมีความเปลือยกาย มีความแบบเหมือนเดินพรมแดงตลอดเวลาทุกคน เออ ซึ่งแฟชั่นแบบเนี้ย เอ้ยมันมา งงมากว่าแบบมันมาเหรออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่ามันมาจริงๆทุกคน หลาย ๆ แบรนด์คือมีแฟชั่นนี้กันในโชว์เกือบทุกโชว์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gucci นะคะ Alexander McQueen หรือ Collina Strada Fendi หรือแม้แต่ Chanel ก็ออกอะไรมาแบบโทนนี้เหมือนกัน เออ มากันที่แฟชั่นต่อไปนะคะ แฟชั่นที่ห้าและ ที่ห้าใช่ไหม เออเออน่าจะที่ห้าแหละ เออ ประมาณนี้ อย่างที่บอกไปในคลิป อี พี หนึ่งนะคะ ก็แฟชั่นลายตารางลายทางมันมาทุกคน เออ มันมาจริงๆ ไม่ใช่แค่แบรนด์ดังๆอะไรเงี้ย แม้แต่แบรนด์ไทยหรือว่าแม้แต่แบบตาม Shopee Lazada เนี่ย ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าเสื้อผ้าลายตารางมันมาเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่น เจ ดับเบิลยู Anderson นะคะ หรือแม้แต่ Balmain ยังมี Molly Goddard นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหม แต่ว่าเออ หรือแม้แต่ Louis Vuitton ก็มีแฟชั่นโทนนี้อะไรแบบนี้เหมือนกัน ก็อย่างว่านะแฟชั่นแบบพวกลายตารางลายทาง มันเหมือนจะ mix ยากนะ แต่มัน mix ง่ายกว่าที่คิดนะคะ ไป match กับลุคอื่นๆนะคะ เราว่ามันดูแบบมันดูมีความแนวขึ้นอะเออ แล้วลายทางอะมันก็คือพรางหุ่นได้ด้วยนะคะ อย่างแบบแบบลายทางตรงอย่างเงี้ย มันช่วยพรางหุ่นให้เราดูเพรียวขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าลายตารางนะ มันก็มีความพรางหุ่นได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ แฟชั่นต่อมาแฟชั่นที่หกกันนะคะ เทรนด์นี้คือน่าจะถูกใจสาวๆแบบชอบเที่ยวกลางคืนกลางคืนนี้นะคะ มันคือเทรนด์ Up All Night นะคะ Up All Night ยังไง มันก็คือเทรนด์แฟชั่นแบบเลื่อมๆเหลือบๆความแบบวิบวับดิสโก้นิดนึงอะทุกคน เหมือนแบบเราไปเต้นเที่ยวกลางคืนตลอดเวลานะคะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบแฟชั่นโทนนี้จะมาเนอะ แต่ว่าแบบคือแบรนด์ดังหลายแบรนด์นะคะ ออกแฟชั่นโทนนี้มาเยอะมากๆเลย คืองงไปเลยว่าแบบ เอ๊ะ มันมาหรออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าก็มีมาจริงๆนะคะ เช่น Bottega Veneta หรือ Burberry หรือแม้แต่ Balenciaga ทุกคน มันก็แบบมีแบบแฟชั่นโทนนี้นะคะ โทนเหลือบๆอะไรอย่างเงี้ย โทนแบบความแบบวิบวับแวววับอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่แบบแบรนด์เท่ๆอย่างแบบ Alexander McQueen นะคะ นางก็ออกแฟชั่นโทนมาแบบวิบวับเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบมีความเลื่อมวิบวับเหมือนแบบแบรนด์อื่นๆ นางจะเป็นแบบมีความประดับพรมประดับเพชร เออ ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไร ใช้ลูกปงลูกปัดมาแบบเพิ่มกิมมิค หรือแม้แต่กุชชี่ทุกคนไม่คิดว่าแบบกุชชี่จะออกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ากุชชี่ก็มีทุกคน มากันที่เทรนด์ที่เจ็ดกันเลยดีกว่าอย่างรวดเร็ว มันก็คือ Millennium Bug คือตอนแรกเราไม่เข้าใจว่าแบบ เอ้ย มัน มันคือเทรนด์อะไรวะ แต่ว่าเหมือนเท่าที่อ่านดูนะคะ เท่าที่แบบเหมือนดูจากหลายๆแบรนด์ ดูรูปจากหลายๆแบรนด์ แล้วก็อ่านดูจาก Vogue ดูอ่านจากหลายๆเว็บของต่างประเทศ มันคือเทรนด์แฟชั่นในยุคแบบตามยุคกับ millennium ก็คือยุคช่วงแบบต้น สองพัน เนอะ จะมีความแบบกางเกงเอวต่ำ แล้วก็เสื้อจะมีความแบบผีเสื้อไหม crop top ทรงแบบไขว้มีความแบบดูมีความแบบผีทรงผีเสื้อ มีความแมลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งตอนแรกก็งงๆว่ามันจะประมาณไหน แต่ว่าพอดูแฟชั่นของหลายๆหลายๆแบรนด์แล้วอะอ๋อ มันคือทรงประมาณนี้นะ อย่างเช่น Blumarine นะคะ หรือ Isabel Marant Roberto Cavalli หรือแม้แต่ Etro ก็จะเห็นได้ว่าแบบชุดมันจะมีความแบบควายๆหรืออะไรเงี้ย แล้วก็จะมีความกริกายนิดนึง แฟชั่นเอวต่ำเนอะ ก็จะอยู่อะไรราวๆนี้นะคะ อันนี้เท่าที่เราเข้าใจนะ แต่ว่าคือเราไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้นะทุกคนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าแบบไอ้ Millennium Bug อะมันคือแฟชั่นประมาณไหน เพราะเราเราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะแต่ว่าเห็นรูปมันก็จะอะไรประมาณนี้นะคะ มีความทรงแบบคล้ายๆผีทรงผีเสื้อ มีความแบบกุยเหมือนปีกแมลงอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เราเข้าใจนะ <laughs>
ช่วงที่ผ่านมาไม่นานนะคะ เราเห็นเจนนี่ Blackpink โพสต์สตอรี่ถึง เอ็ม วี เพลงใหม่ของ Glams ที่เจนนี่ร่วมแสดงด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าชุดของเจนนี่เนี่ย มันมีความเป็น Millennium Bug เหมือนกัน
มาที่เทรนด์ถัดไปนะคะ มันคือ Tinker Tailor นะคะ Tinker Tailor มันคืออะไร พูดง่ายๆ มันก็เหมือนกับ blazer หรือสูทแบบ oversize นะคะ ที่แบบมีความตัดเย็บค่อนข้างแบบดีอ่ะ เออ มีความแบบละเอียดดูแบบดูเนียมนะคะ แต่ว่ายังคงความแบบแฟชั่น boy ๆหน่อยๆ มีความแบบ oversize ซึ่งเราคิดว่าแฟชั่นอะไรโทนๆเนี้ย มันเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยเนอะแล้วก็ mix and match ได้ง่ายนะคะ แล้วเราจะเห็น complete look จากหลายๆแบรนด์ล่ะที่ออกแฟชั่นโชว์มาอย่างเช่น Givenchy Alexander McQueen หรือแม้แต่ Miu Miu Versace หรือว่า Louis Vuitton ก็มีแฟชั่นโทนนี้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าพูดถึงสูทแบบเนี้ยบๆอ่ะ มันก็น่าจะเป็นแบบซังซังเลอฮองไหม แซงโลลาหรือซังเลอฮอง
Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent.
ก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะ แต่ว่าขอโทษจริงๆที่แบบถ้าออกเสียงไม่ถูกนะ แต่ว่าเออมันเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ที่แบบถ้าพูดถึงสูทหรือแบบ blazer เนียมๆเนี่ยก็ต้องยกให้แซงเลอรองซังเลอของจริงๆอืมถัดมาอย่างรวดเร็วแฟชั่นต่อไปนะคะ มันคือแฟชั่นโทน so fresh and so clean นะคะ so fresh and so clean เป็นยังไง คือมินิมอลแหละ มันก็คือมินิมอลสไตล์อ่ะทุกคน เออ สายมินิมอลน่าจะแบบชอบนะ มันคือความแบบมีความ clean ขาวขาวแฟชั่นโทนแบบชุดขาว เสื้อขาว หรือโทนแบบครีมครีม โทนแบบ off-white อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมัน mix and match ได้ง่ายง่ายที่สุดแหละ เออ ในบรรดาแฟชั่นทั้งหมดที่พูดมา ไอเนี่ย ก็คือง่ายสุดเลยนะ คิดอะไรไม่ออกก็คือแต่งโทนขาวๆไว้ก่อน clean clean ไว้ก่อนเลย ง่าย ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าแบบหลายๆแบรนด์จะออกแฟชั่นโทนนี้มานะ วาย ทู เค Fashion เนอะอย่างที่บอกว่ามันมีความสีฉูดฉาดแล้วแฟชั่นที่ผ่านๆมาที่เราอัปเดตกันไปอ่ะมันก็จะมีความแบบฉูดฉาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะแบบอยากเพิ่มความ clean ความสบายตานิดนึงนะคะหลายๆแบรนด์ก็เลยออกแฟชั่นโทนนี้มาค่ะอย่างเช่น Hermes Chloe หรือแม้แต่ Alexander McQueen ทุกคนที่แบบชุดมีความค่อนข้างแบบเท่ dramatic นิดนึงก็ยังออกแบบแฟชั่นโทนนี้มานะคะ หรือแม้แต่ Givenchy Max Mara ก็มีเหมือนกันโทนนี้ มันเป็นโทนอะไรที่ง่ายๆ สบายๆเนอะก็ลองไป mix and match กันได้นะคะ เป็นเทรนด์ที่แบบสามารถแต่งกันง่ายๆเลย มากันที่เทรนด์ที่สิบ เทรนด์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ the new sexy The New Sexy คืออะไรยังไง จริงๆ แฟชั่นอะมันเริ่มแบบโดดเด่นมาตั้งแต่ช่วงแบบกลางหรือปลายปีที่แล้วแหละ The New Sexy นะคะ Vogue ให้คำนิยามว่า sheer tight and short ความแบบเซ็กซี่แบบเสื้อผ้าแบบเบาบางแนบเนื้อ มีความเว้า มีความโค้งของชุด และที่สำคัญคือสั้น นี่คือ keyword ของ The New Sexy ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ สั้นเบาบางละลายรูปยังไง คือทุกคนนี่จ้ะ แบบนี้เลย Nancy Dojaka ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหม แต่นั่นแหละ แบบนี้ หรือถ้ายังเบาบางไม่พอคือ Actus Latta ก็ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหม แต่ว่าคือชื่อมันอ่านยากทุกคน เออ แต่ว่านี่ขึ้นรูปขึ้นชื่อให้เลยตรงนี้ หรือแม้แต่แบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Gucci นะคะเอ่อ Maison Margiela หรือ Versace นะคะ ก็มีแฟชั่นประมาณนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเสื้อผ้ามันไม่จำเป็นต้องแบบซื้อใหม่ตลอดเวลานะคะ อยากจะบอกว่าแฟชั่นอะเทรนด์อะมันกลับไปกลับมาตลอดเวลาอยู่แล้ว มันเหมือนแบบวงกลมอะทุกคน เหมือนนาฬิกา มันก็จะแบบวนไปวนมาเหมือนอย่าง วาย ทู เค Fashion ที่แบบอัปเดตไปนะคะ มันก็คือแฟชั่นยุคเก้าสิบแล้วก็วนกลับมาอีกทีเหมือนกัน คือแฟชั่นอะจริงๆมันไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองนะคะ ลองไปค้นตู้เสื้อผ้าของตัวเอง มีแฟชั่นประมาณนี้นะ เราลองเอามา mix and match ดู คือเราอยากจะตามแฟชั่นอะคือเราไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ไปทั้งหมดนะทุกคน ไปลองไปดูของตู้คุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้ แล้วเอามาแบบลอง mix and match ใส่ดู เป็นอะไรที่แบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ส่วนแฟชั่นอันไหนที่เราแบบรู้สึกว่าใส่พอแล้วไม่ต้องการแล้ว ก็ส่งต่อหลายๆคนได้นะคะ อย่างแบบขายต่อหรือว่าแบบเหมือนบริจาคต่อก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบซื้อใหม่ตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าแบบแอลลี่พูดอะไรผิดไปออกเสียงผิดก็ฝากแก้ให้ด้วยนะ ว่าแบบเอ้ยออกเสียงประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถือโอกาสมาอัปเดตเทรนด์แล้วก็พูดคุยเม้าท์มอยกันเนอะแล้วก็เผื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะคะ ก็เมนต์กันมาบอกใต้ล่างด้วยว่าแบบเออเป็นยังไงแล้วก็มีเทรนด์อะไรที่เราตกหล่นอยากอัปเดตเพื่อนๆก็สามารถเมนด้านล่างได้นะคะ ก็วันนี้แค่นี้ค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ